กษัตริย์ธรัชเบียร์ด กษัตริย์องค์หนึ่งมีพระธิดาองค์หนึ่งซึ่งงดงามเกินกว่าจะวัดได้แต่ทรงหยิ่งผยองและหยิ่งผยองจนไม่มีคู่ครองใดดีพอสำหรับเธอ นางจึงไล่พวกเขาออกไปทีละคนและเยาะเย้ยพวกเขา สมัยหนึ่งพระราชาทรงพระราชทานงานเลี้ยงใหญ่และทรงเชิญบรรดาหนุ่มๆที่จะแต่งงานกันทั้งใกล้และไกลพวกเขาทั้งหมดเรียงกันตามยศและตำแหน่งลำดับแรกมาคือกษัตริย์จากนั้นแกรนดุกต่อมาเป็นเจ้าชายเออร์บารอนและขุนนางจากนั้นพระราชธิดาของกษัตริย์ก็ถูกพาไปตามแถวต่างๆแต่เธอก็มีเรื่องจะพูดเกี่ยวกับแต่ละคนคนหนึ่งอ้วนเกินไปถังไวน์เธอพูดอีกคนสูงเกินไปยาวและผอมมีน้อย ส่วนที่สามสั้นเกินไปเตี้ยและอ้วนไม่เคยเร็ว องค์ที่สี่ซีดเกินไปซีดราวกับความตายตัวที่ห้าแดงเกินไปไก่ชน อันที่หกยังไม่ตรงพอท่อนไม้สีเขียวแห้งหลังเตา ดังนั้นเธอจึงมีบางอย่างที่จะพูดต่อต้านแต่ละคนแต่เธอก็รู้สึกขบขันเป็นพิเศษกับกษัตริย์ที่ดีซึ่งยืนอยู่ค่อนข้างสูงในแถวและคางของเขาคดเล็กน้อยเอาล่ะเธอร้องไห้และหัวเราะเขามีคางเหมือนจะงอยปากของนักร้องหญิงอาชีพและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ธรุตเบียด แต่เมื่อกษัตริย์องค์ชราเห็นว่าธิดาของเขาไม่ได้ทำอะไรนอกจากล้อเลียนประชาชนและดูหมิ่นคู่ครองทั้งหมดที่มารวมตัวกันที่นั่นเขาก็โกรธมากและสาบานว่าจะให้ขอทานคนแรกที่มาที่ประตูบ้านเป็นสามีของเธอ ไม่กี่วันต่อมานักเล่นไวโอลินคนหนึ่งมาร้องเพลงใต้หน้าต่างพยายามหาบิณฑบาตเล็กน้อยเมื่อพระราชาทรงได้ยินก็ตรัสว่าให้เขาขึ้นมาเถิดนักเล่นซอก็เข้ามาโดยสวมเสื้อผ้าสกปรกขาดรุ่งโรจน์ร้องเพลงถวายพระราชาและธิดาเมื่อฟังเสร็จแล้วก็ขอของขวัญเล็กๆน้อยๆกษัตริย์ตรัสว่าบทเพลงของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์พอใจมากจนข้าพระองค์จะยกลูกสาวของข้าพระองค์ให้พระองค์แต่งงาน พระราชธิดาของพระราชาสันทัดสถานแต่พระราชาตรัสว่าข้าพระองค์ได้ปฏิญาณว่าจะยกท่านให้ขอทานคนแรกแล้วและจะรักษาไว้ นางพูดได้แต่เปล่าประโยชน์พระสงฆ์ถูกนำตัวมา และนางจะต้องแต่งงานในวันที่ชี้ไปที่คนเล่นซอเมื่อเสร็จแล้วพระราชาตรัสว่าบัดนี้มันไม่สมควรที่เจ้าซึ่งเป็นหญิงขอทานจะอยู่ในวังของเราอีกต่อไป เจ้าจงไปกับสามีของเจ้าเถิด ชายขอทานจูงมือเธอออกไปและเธอก็จำเป็นต้องเดินจากไปกับเขาเมื่อมาถึงป่าใหญ่นางหนึ่งถามว่าใครเป็นเจ้าของป่าที่สวยงามแห่งนี้มันเป็นของคิงตรัชบิลถ้าคุณได้รับมัน มันก็จะเป็นของคุณโอ้สาวน้อยผู้ไม่มีความสุขที่ฉันเป็นถ้าเพียงแต่ฉันรับคิงตรัชบิล จากนั้นพวกเขาก็มาถึงทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งและเธอก็ถามอีกครั้งว่าทุ่งหญ้าเขียวขจีที่สวยงามนี้เป็นของใครมันเป็นของราชาธรัชเบียดถ้าคุณได้มันไปมันก็จะเป็นของคุณโอ้สาวน้อยผู้โชคร้ายที่ฉันเป็นเช่นนี้หากเพียงแต่ฉันจับราชาธรัชเบียด ครั้นมาถึงเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนางก็ถามอีกว่าเมืองใหญ่อันวิจิตรนี้เป็นของใครมันเป็นของราชาธรัชเบียดถ้าคุณได้มันไปมันก็จะเป็นของคุณโอ้สาวน้อยผู้โชคร้ายที่ฉันเป็นเช่นนี้หากเพียงแต่ฉันจับราชาธรัชเบียด คนเล่นซอพูดฉันไม่ชอบใจเลยที่ได้ยินว่าเธอปรารถนาจะมีสามีคนอื่นอยู่เสมอ ฉันดีพอสำหรับคุณหรือเปล่า ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งและเธอก็พูดว่าสวรรค์บ้านหลังเล็กๆกระท่อมอันน่าสังเวชแห่งนี้เป็นของใครนักเล่นไวโอลินตอบว่านี่คือบ้านของฉันและของคุณที่เราจะอยู่ร่วมกัน เธอต้องก้มลงเพื่อเข้าทางประตูต่ำคนรับใช้อยู่ที่ไหนพระราชธิดาของกษัตริย์กล่าวคนรับใช้อะไรขอทานตอบเจ้าต้องทำตามใจปรารถนาเองจงจุดไฟและใส่น้ำต้มอาหารของเราทันทีเพราะข้าเหนื่อยมากแล้วแต่พระราชธิดาของกษัตริย์ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการก่อไฟหรือทำอาหารและชายขอทานก็ต้องยื่นมือช่วยเหลือตนเองเพื่อทำสิ่งใดให้ถูกต้องเมื่อรับประทานอาหารไม่เพียงพอแล้วพวกเขาก็เข้านอนแต่พระองค์ทรงให้เธอตื่นแต่เช้าเพื่อดูแลบ้าน 2-3 วันพวกเขาใช้ชีวิตอย่างดีเท่าที่จะทำได้และใช้เสบียงอาหารจนหมดชายคนนั้นจึงพูดว่าภรรยาเอ๋ยเราไม่สามารถกินและดื่มที่นี่ต่อไปและหารายได้ไม่ได้อีกแล้วคุณต้องสานตะกร้าเขาจึงออกไปตัดต้นวิลโลแล้วนำกลับบ้าน จากนั้นเธอก็เริ่มสานต่อแต่ต้นหลิวแข็งๆทำร้ายมือที่บอบบางของเธอ ฉันเห็นแล้วว่าจะไม่ทำอย่างนั้นชายคนนั้นกล่าวคุณหมุนตัวได้ดีขึ้นบางทีคุณอาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้เธอนั่งลงและพยายามหมุนตัวแต่ในไม่ช้าด้ายแข็งก็บาดนิ้วที่อ่อนนุ่มของเธอจนเลือดไหลลงมาชายคนนั้นกล่าวว่าคุณเห็นไหมคุณไม่เหมาะกับงานประเภทใดฉันต่อรองราคาไม่ดีกับคุณแล้วตอนนี้ฉันจะพยายามทำธุรกิจจากหม้อและเครื่องปั้นดินเผาคุณต้องนั่งที่ตลาดและขายสินค้าโอ้ เธอคิด ถ้ามีคนในอาณาจักรพ่อของฉันมาที่ตลาดแล้วเห็นฉันนั่งขายของอยู่ที่นั่น พวกเขาจะเยาะเย้ยฉันได้อย่างไรแต่ก็ไม่มีประโยชน์เธอต้องยอมแพ้เว้นเสียแต่ว่าเธออยากจะตายด้วยความหิวโหย เป็นครั้งแรกที่เธอทำได้ดีเพราะผู้คนดีใจที่ได้ซื้อสินค้าของหญิงคนนั้นเพราะว่าเธอหน้าตาดีและพวกเขาจ่ายเงินให้เธอตามที่เธอขอหลายคนถึงกับให้เงินกับเธอและทิ้งหม้อไว้กับเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เธอหามาได้ในขณะที่ยังอยู่จากนั้นสามีก็ซื้อถ้วยชามใหม่มากมายเธอนั่งลงตรงหัวมุมของตลาดและวางของเหล่านั้นไว้รอบๆตัวเพื่อขายแต่ทันใดนั้นเสือเสือขี้เมาคนหนึ่งวิ่งเข้ามาและขี่ม้าเข้าไประหว่างหม้อจนพวกมันแตกออกเป็นพันชิ้นเธอเริ่มร้องไห้และตกใจมากจนไม่รู้จะทำยังไงโอ้จะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เธอร้องว่าสามีของฉันจะว่าอย่างไร เธอวิ่งกลับบ้านและเล่าให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นใครจะนั่งถือจานตรงมุมตลาดบ้างชายคนนั้นพูดหยุดร้องไห้ได้แล้วฉันเห็นดีแล้วว่าคุณไม่สามารถทำงานธรรมดาธรรมดาได้ฉันจึงไปที่วังของกษัตริย์ของเราและถามว่าพวกเขาหาที่สำหรับแม่บ้านในครัวไม่ได้หรือไม่พวกเขาก็สัญญาว่าจะรับคุณดังนั้นคุณจะรับอาหารของคุณโดยเปล่าประโยชน์ พระราชธิดาของกษัตริย์ตอนนี้เป็นสาวใช้ในครัวและต้องรับใช้แม่ครัวและทำงานที่สกปรกที่สุดเธอเก็บขวดโหลเล็กๆไว้ในกระเป๋าแต่ละใบเพื่อนำส่วนแบ่งที่เหลือกลับบ้านและพวกเขาก็อาศัยอยู่บนนั้น ต่อมามีงานอภิเษกสมรสของพระราชโอรสองค์โตของกษัตริย์หญิงผู้น่าสงสารจึงขึ้นไปยืนดูที่ประตูห้องโถงเมื่อเทียนทั้งหมดถูกจุดและผู้คนต่างเข้ามาซึ่งต่างก็สวยงามกว่าคนอื่นๆและทุกคนก็เต็มไปด้วยความโอ่อ่าและสง่างาม เธอคิดด้วยใจโศกเศร้ากับล็อตของเธอและสาปแช่งความเย่อหยิ่งและความเย่อหยิ่งที่ทำให้เธอต้องอับอายและทำให้เธอยากจนลงมาก กลิ่นของอาหารรสเลิศที่นำเข้าและนำออกไปถึงเธอและบางครั้งคนใช้ก็โยนอาหารชิ้นเล็กๆให้เธอเล็กน้อยซึ่งเธอใส่ในขวดเพื่อนำกลับบ้าน ทันใดนั้นพระราชโอรสของกษัตริย์ก็เสด็จเข้ามาทรงแต่งกายด้วยผ้ากำมะหยี่และผ้าไหมมีโซ่ทองคล้องคอเมื่อเขาเห็นหญิงสาวสวยยืนอยู่ที่ประตูเขาก็จับมือเธอแล้วอยากจะเต้นรำกับเธอแต่เธอปฏิเสธและถอยกลับด้วยความกลัวเพราะเธอเห็นว่าเป็นกษัตริย์ธรุชเบียดผู้เป็นคู่ครองของเธอซึ่งเธอขับไล่ออกไปด้วยความรังเกียจเธอดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์และเขาก็ลากเธอเข้าไปในห้องโถงแต่เชือกที่ห้อยกระเป๋าของเธอขาดหม้อหล่นลงมาซุบหกและเศษกระจัดกระจายไปทั่วเมื่อผู้คนเห็นสิ่งนี้ก็มีแต่เสียงหัวเราะและการเยาะเย้ยและเธอก็ละอา แยใจมากจนอยากจะอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลก 1,000 หน่วยเธอกระโดดไปที่ประตูแล้วคงจะวิ่งหนีไปแต่มีชายคนหนึ่งจับเธอไว้และพาเธอกลับมาที่บันไดและเมื่อเธอมองดูเขาก็เป็นกษัตริย์ตรัชบิรอีกครั้งเขาพูดกับเธออย่างใจดีว่าอย่ากลัวเลยฉันและนักเล่นซอที่อาศัยอยู่กับเธอในกระท่อมอันน่าสังเวชนั้นต่างก็เป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันจึงปลอมตัวแบบนี้เพราะรักเธอและฉันก็ยังเป็นเสือเสือที่ขี่ผ่านไปด้วย อาหารของคุณทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพื่อลดความเย่อหยิ่งของคุณและเพื่อลงโทษคุณสำหรับความอวดดีที่คุณเยาะเย้ยฉัน แล้วเธอก็ร้องไห้อย่างขมขื่นและพูดว่าฉันได้ทำผิดร้ายแรงและไม่คู่ควรที่จะเป็นภรรยาของคุณแต่เขาพูดว่าสบายใจเธอวันเวลาอันเลวร้ายผ่านไปแล้วตอนนี้เราจะเฉลิมฉลองงานแต่งงานของเราจากนั้นสาวใช้ก็มาแต่งตัวให้เธอด้วยเสื้อผ้าที่วิจิตรที่สุดพ่อของเธอและราชสำนักทั้งหมดก็มาอวยพรให้เธอมีความสุขในการแต่งงานกับกษัตริย์ธรัชเบียดและความชื่นชมยินดีก็เริ่มขึ้นอย่างจริงจังฉันหวังว่าคุณและฉันจะได้อยู่ที่นั่น